Hi. Okay. Good morning. How are you? I'm okay. Sit down, please. Okay, very good. โอเค วันนี้นะคะนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเดิมนะคะ จากชั่วโมงที่แล้ว เราเรียนรู้เรื่อง family นะคะ family family แปลว่าครอบครัวหรือวงตระกูลนะคะ ในวงตระกูลในครอบครัวของเราประกอบด้วยใครบ้าง เราทราบกันไปแล้วเดี๋ยวลองบอกคุณครูอีกทีหนึ่งใน family ประกอบด้วยใครบ้างนะคะ family ประกอบด้วยใครบ้างนะ เอาภาษาไทยมาก่อนเลย ปู่ย่าตา ยาย พี่น้อง แล้วก็ baby โอเค ทีนี้เราลองมาดูว่าที่เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราเรียนรู้กันไปแล้ว ประกอบด้วยใครนะอันดับหนึ่งใครนะ ปู่ปู่ว่าอะไรลูกยายคุณย่าหรือคุณยาย grandmother อะไรนะเอากลุ่มที่สี่อะไรนะ เอากลุ่มสองเป็นอะไรนะ grandmother very good นะคะ ต่อมาคนนี้ต้องคู่กับคนนี้เลย grandfather นั่นเองนะคะ คนนี้ต้องมาก่อน เพราะเป็นต้นตระกูลเลยนะสองคนนี้ต้องมาก่อน เพราะเป็นต้นตระกูลต้องอยู่บนสุดอยู่สูงสุดนะคะนักเรียน ต่อมาก็จะตามมาด้วยใครเอ่ย พ่อกับแม่ พ่อว่าอะไรแล้วนะ Father สะกดยังไง father Father แปลว่าพ่อต่อมา Mother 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 Spell the word. T H E R mother แปลว่า แม่สองคนนี้มาอันดับรองจากปู่กับย่านะในครอบครัวของเรานะคะ หลังจากนั้นคู่นี้ก็จะมีทายาทออกมานั่นเองนะคะ ทายาทก็ได้แก่อาจจะเป็น พี่ชายหรือน้องชายคำนี้อ่านว่าอะไรแล้วพี่ชายหรือน้องชาย brother brother แปลว่า พี่ชายหรือน้องชาย โดยที่เราไม่ได้ระบุก็คือพี่ชายหรือน้องชายนะคะนะถ้าเป็นพี่ชายพูดว่าอะไรเลยนะ older brother อีกครั้ง again older brother นี่แปลว่า พี่ชาย และถ้าแปลว่าน้องชายล่ะ Younger brother โอเค พูดพร้อมกัน Younger brother อันนี้เราระบุเลยว่าเป็นน้องชาย โอเค เช่นเดียวกัน ถ้าเรามีผู้หญิงอ่านว่า Sister sister แปลว่า พี่สาวหรือน้องสาว แล้วถ้าเป็นพี่สาวจะระบุว่าอะไรแล้ว Older sister โอเค very good ถ้าเป็นน้องสาว Sister โอเค very good คู่นี้จะต้องอยู่รองจากใครคะ ในตระกูลพ่อกับแม่นั่นเองนะคะ อยู่รองจากพ่อกับแม่นะคะ ต่อมาพ่อกับแม่อาจจะมี baby คนหนึ่ง baby นี่แสดงว่าเป็นพี่หรือน้องเรา เป็นน้องสุดท้องอยู่ในขณะนั้นใช่ไหมคะ ก็คือ baby มี baby ระบุไหมว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย ระบุไหมคะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย baby ไม่ได้ระบุ เพราะว่าเขายังทารกเขาเป็นเด็กทารก baby แล้วตัวเราก็คือ me อาชี้ตัวตัวเอง me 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 ก็คือตัวเราตัวฉันเองตัวฉันเองนะคะ แล้วตัวเราก็จะอยู่ตรงกลางแล้วอาจจะมีพี่ชายหรือน้องชายหรือพี่สาวอยู่อย่างนี้นะคะ พี่ชายน้องชายอยู่ระหว่างตัวเราแบบนี้นะคะนักเรียนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในวงตระกูลของเรา ที่เขาเรียกว่า family tree Family tree แปลว่าอะไรต้นไม้ของวงตระกูล ว่ามันจัดลำดับกันอย่างไร นะคะ ต้นไม้วงตระกูลจัดกันลำดับกันอย่างไร ซึ่งถ้าเราพูดถึงต้นไม้แห่งวงตระกูลเนี่ยหรือแห่งครอบครัว จะขึ้นใครก่อนแล้ว ปู่กับ ซึ่งหมายถึง ใคร ปู่กับย่าอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ ตามด้วย พ่อแม่และตามด้วย พี่ชายน้องชายและตัวฉันอยู่ ตรงกลางแล้วก็อาจจะมีเบบีอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะคะบางครอบครัวก็มีบางครอบครัวก็ไม่มีนักเรียนเข้าใจหรือยัง เข้าใจหรือยังเดี๋ยวส่งตัวแทนแต่ละกลุ่มออกมาจัดลำดับ Tree Family นะคะ Family Tree เรามาจัดลำดับดูว่าใครจะอยู่อย่างไร ส่งตัวแทนมา กลุ่มละหนึ่งคน กลุ่มละหนึ่งคน เอาตามนี้เลยเก็บไว้ก่อน จัดลำดับ tree Family Tree อ้าว อย่าดูก่อนแอบดูได้ ขออีกคู่ขออีกคน กลุ่มนี้หนึ่งคน เอาหนึ่งคน หนึ่งคนจ้า นี่ค่ะหมวยอ่ะหมวยน้องหมวย ตัวเองแอบดูได้เลยค่ะตัวเองดูได้เลย ดูได้เลย ไม่ทราบ เอาโอเคใครที่อยู่นักเรียนใครที่อยู่บนสุดเดี๋ยวให้ชูป้ายขึ้นมาสูงๆและไปอยู่ใกล้กันเลยนะคะและลำดับถัดมาก็ลดขึ้นแค่ไหลลำดับล่างสุด ให้อยู่ต่ำลงมานะคะเอาโอเคเอาให้ปรึกษากันเลยทุกคนเปิดออกมาเล่นปรึกษากันดู ทั้งหมดเลยค่ะทั้งหมดเลยไปดูกัน นักเรียนลุ้นหน่อยนะคะเดี๋ยวว่าเขาจะอยู่ถูกหรือเปล่า โอเคต้นตระกูลอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเปิดป้ายมาเลยชูสูงสูง เราก็ไปจัดเรียงกันสิคะ ไปจัดเรียงกันอ้าวชูสูง ต่อมาเป็นใครเอ่ยขนาดข้างเลย ทีว่าน่าจะเป็นใครขนาดข้างอยู่ด้านข้างไม่ต้องเอามายืน อ้าว เอาหันป้ายไปหาเพื่อนเลย หันป้ายไปหาเพื่อนสิคะ ได้ไหมได้ไหมเอาแค่หน้าแค่ไหล่พอกับคนนี้อีกสองคนอยู่ตรงไหนเอ่ย หน้าหน้าแยกกันหน่อยแยกกันหน่อย มาหวย อยู่ตรงไหนหวยอยู่ตรงไหนลูก
ลงอีก นั่นแหละ
อ้าวดูได้หรือเปล่าถูกไหม ถูกไหมคะ ถูกหรือเปล่า ถูกหรือผิด ผิดหรือถูก ถูกไหมคะเป็นปู่กับ ย่า ถัดออกมาเป็น
แม่
แม่กับพ่อหรือพ่อกับแม่ ถัดลงไปอีกก็จะเป็น พี่ชายหรือน้องชายนั่นเองนะคะโอเคตามนี้เลยเอาคนที่เอามาวางวางวางเธอไปให้ใครก็ได้ที่เหลือไป เดี๋ยวจับมาอีกทีหนึ่งเร็วๆดูของตัวเอง ไปให้ใครก็ได้ลองจับมาอีกครั้งหนึ่ง
ไป ไม่ไปอ่ะ
ใครก็ได้เร็วๆสิคะ อ้าวเสร็จแล้วคนอื่นก็นั่งลงเราดูเราดูเราดูจากลำดับดูเราดูตรงไหนย่าย่ารักเลงจังเลยย่า เด็กๆเอากลับมาเลยกลุ่มที่หนึ่งต้นตระกูลพร้อม ชูขึ้นเลยเอาไอ้ปรึกษาก่อนปรึกษาก่อนเปิดเลยเปิดเลยปรึกษากัน
ไอ้
เอากลุ่มที่หนึ่งต้นตระกูล ชูขึ้นเลย โอเคเอามายืนตรงกลางเลย ถัดมา ถัดมา
ไอ้ถูขึ้น
โอ้ยถูกหรือผิดผิดหรือถูกเนี่ย ถูกไหมลูกถูกไหมคนที่นั่งดูอยู่ถูกไหมคะถูกเขาคือว่าอะไรนะ Grandmother นักเรียนลองอ่านสิคะที่เขาชูอยู่ของไอซ์ของน้องไอซ์คืออะไรคะ Grandmother ตามด้วย Grandfather ต่อมา ต่อมา ข้างล่าง And sister โอเค very good ถูกหรือผิด ถูกแล้วอ่ะตบมือให้เพื่อนทั้งสองกลุ่ม โอเค very good very good เอากลับมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครที่เหลือ ใครเหลือออกมาหมด
ไปไปไป ไป
มามา
ไป
ใครเหลือออกมาหมด ถือไว้ก่อน แชมพูเอามานี่ ไป ออกแรงไม่ได้เหรอ แชมพูไม่ออกที น้องกระตังมาเลย น้องกระตังเดี๋ยวให้นั่งตรงกลางเลย อ้าวใครที่เหลืออยู่คนอื่นนั่งค่ะ เอาไปนั่งไปนั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเสร็จแล้วไปนั่งลูก ทำแล้วไปนั่งสิเดี๋ยวครูอภิโอเอาเธออย่ามั่วอย่ามั่ว เอายืนเอาให้ปรึกษากันดูกันเลยค่ะดูกันเลย ไปนั่งที่นั่งที่ คนเออลองลุ้นที่เขาทำถูกหรือเปล่า อ้าวต้นตระกูลมา grandfather and grandmother อ้าวปรึกษากันหรือยัง เอาเลยเดี๋ยว นั่งก่อน คนอื่นนั่งคนอื่นนั่งนั่งค่ะ คนเสร็จแล้วนั่งอ้าวชูออกมาข้างหน้า grandfather and grandmother ไหนอะ เอาอยู่ตรงไหนคะลูกอยู่ตรงไหนคะ เอ๊ะอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงไหน
นิ่งไปได้ ลงหน่อย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน เอาอยู่ตรงไหนล่ะ
ลงนิดนึง
เอามาเร็วมาเร็ว เอาชูชูชู
ไม่เป็นผู้หญิงจะทำไมแล้วเป็นผู้ชาย
อ้าวชู ถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่า ถูกไหมคะ โอเค ถูกต้องตบมือให้เพื่อน เก่งมากเก่งมากเดี๋ยวมาทบทวนคำศัพท์กันอีกทีหนึ่งเอามา ก่อนที่จะเข้าสู่การทำรายงาน อ้าวเดี๋ยวเราทบทวนอีกทีหนึ่งคำนี้อะไรนะลูก Brother brother อะไรนะ Brother โอเค Sister sister โอเค Mother โอเค very good Grandfather แปลว่า อย่างอื่น Grandfather นะคะ โอเค Family and baby โอเค แต่ว่าใครจะมีครอบครัวใหญ่ขนาดไหนก็ไม่เกี่ยวนะคะ เดี๋ยวมาดูอันนี้เลย ตัว B อยู่ตรงกลางนะคะ ครอบครัวแต่ละคนมีขนาดไม่เท่ากันนะ เดี๋ยวต่อไปนักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปนักเรียน นำคำศัพท์ที่ครูกำหนดให้ในใบงานนี้นะคะนำคำศัพท์ที่ครูกำหนดให้มาใส่ถูกต้องตาม Family Tree แล้วก็วาดภาพให้เหมาะสมตาม Family นะคะ โดยนักเรียนวาดจินตนาการของนักเรียนเองก็ได้ หรือจะใช้บุคคลเหล่านี้ในครอบครัวนี้มาถ่ายทอดลงไปใน Family Tree ก็ได้ ไม่ได้ว่ากัน ใช่ค่ะใช่ เข้าใจไหมคะ ซึ่งคำศัพท์มันมีอยู่ตรงนี้แล้ว นะหยิบจับไปเขียนให้สวยงามตรงนี้ สวยงามและถูกต้องได้เลยนะคะ ให้เวลาไม่ยากเลยให้เวลา10 นาที เอาคุณได้ไหม
10 นาทีหนูวาดรูปยังไม่ได้เลย
โอเค ก็ถ้ามัวร่ำไรก็คงจะไม่ได้เนาะ
เหลืองมาแน่
วางไว้เลย5 ใบ วางไว้5 ใบ 5 ใบเลยค่ะ
3
คุณครูให้ดูโครงสร้างนี้ก็แล้วให้ดูดีไหม
ให้ดูดิ
โอเคให้ดูตามนี้ได้เลย มีจะอยู่ตรงกลางนะคะตัวมีเนาะมีก็คือตัว ฉันนะคะมีก็คือตัวฉัน
ไปไป ไป
ฉันมานั่งทำไมนะป้าขอโทษแล้ว
ไม่มี ไปตั้งที่เดิม
ใช่ใช่ไปนั่งกลาง โอ้ตายเลย เพราะว่ามันมีอยู่แล้วลูกมันมีอยู่แล้วนะคะเอาคำศัพท์ข้างล่างขึ้นไปเขียน ให้ถูกต้องตามโครงสร้าง Family Tree อ๋อเนี่ยมีค่ะมี ตรงกลางคือมีคือตัวฉันนะคะตัวเรานะเดี๋ยววาดเราให้สวยเลย นะวาดเราผู้หญิงผู้ชายให้สวยเลย อะไรอ่ะ ไปนั่ง เนี่ยขอความร่วมมือแล้วว่าอย่าเดิน
แต่นี่ไอ้นี่อย่างเดิมเฮ้ย นี่ก็ไม่ได้
คือต้องจำคำศัพท์ให้ได้ นะ คำว่าเบบีไม่มีนะคะ ประมาณ นี้เลยแก ฟ้าส่วนนี้ลมก็แรงทีนี้พัดก็ไม่ เขียนคำศัพท์ลงไปก่อนแล้วก็วาดตามนั้นนะคะ วาดแค่หน้ากับคอพอ วาดครึ่งหนึ่งพอไม่ต้องวาดเต็มตัวพื้นที่น้อย วาด คอให้ได้รูปทรง
วันนี้เขาเลี้ยงให้เลี้ยง
ก็เรียงมาให้แล้วยกขึ้นไปเลย ยกขึ้นไปเลย ก็เป็น father ก่อน นักเรียนมันอยู่คู่อยู่แล้วค่ะนักเรียนคำศัพท์ข้างล่างมันอยู่คู่อยู่แล้วเรียนดึงขึ้นไปได้ทั้งคู่เลย แล้วก็วาดหน้าวาดรูปหน้าค่ะ เอาแค่คอพอแล้วก็เสื้อครึ่งหนึ่งอย่าไปวาดเดี๋ยวหน้าไม่ได้นะ เดี๋ยวหน้าจะไม่ได้วาดหน้า
เขาเล่นไป
เอาไป
ดูแลหนูว่า
นำคำศัพท์ไปเขียนก่อนลูกเนี่ยมันยกคู่ไปแบบนี้แล้ว นี่
เดี๋ยวนี้
แต่นี่ตัวฉันนี่ตัวฉันตรงกลางนี่ตัวฉัน เอาศัพท์มาเขียนก่อน เขียนคำศัพท์ก่อน ตัวฉันค่ะ ตรงกลางคือตัวฉัน นักเรียนพยายามเขียนให้ตัวเล็กลง แล้วก็เขียนในชิ้นนี้นะข้างบนนี้มันจะมีตัว ความยาวมันเยอะไงตัวอักษรหลายตัว เนี่ยนี่ยกคู่มานี้เลย นะยกคู่มาเลย ส่วนมากครูก็จะหัวล้านๆเนาะ ส่วนมากครูก็จะหัวล้านๆ
แต่ว่า บ้านหนูเขายังหัวไม่ล้าน
ว่าจะไม่แก่มากเลยคุณลูกคุณผู้ชาย
เขาอายุ50 กว่าแล้ว
ก็ไม่ล้านเลย
ตอนแรกหนูบอกนี้แต่จริงหัวเต็มเป็นแม่ได้
โอเค
กว่า
เรา ทำโล เนาะคำนี้ไปเขียนเลยลูกคำนี้นะคำนี้มาเขียนตรงนี้นะคำนี้เขียนนี้นะแล้วก็วาดปู่กับย่าได้เลย
เราไม่รู้อะไรค่ะ
ทำไมล่ะ
มันเหมือนเขียนจาก อะไร ยังไม่รู้นะแม่ดังหมากว่านะ
ทำไมอ่ะ
อุ้ยนี่
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะไร
เอาไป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 
ขี้เลย เรียกรถ
รังนกมันนั่นมันเหลวแล้ว
ไม่
นั่ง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 
มีน้ำด้วย
ใครที่เอาของมากินนะเดี๋ยวไปดูนะหนูแมลงสาบอะไรเข้ามา โอเคครูจะ วางตามนี้ดีกว่า จะวางตรงไหนก็ไม่สะดวกเลยห้องนี้ ลมก็พัดเนาะ เดี๋ยวครูจะติดไว้ให้นะ
วาดหูยังไง
วาดหัวล้านลาเลย
ขยง
เพื่อให้ดูแก่ลูกก็ควรจะวาดหัวล้าน ใครไม่วาดหัวล้านก็ได้จะมีหนวดไงก็ได้ แล้วก็นี่ไม่มีหนวด เข้าใจคนยุคใหม่ก็จะไม่แก่ลูก คนยุคใหม่ก็ไม่แก่ ตามนี้เลย นี่ใครอ่ะ นี่ตัวเราเองไหมอ่ะ ตัวเราเองหน้าตาแบบนี้มีผมยาวเหรอ ตรงกลางเป็นตัวเรานะคะ มีคือตัวเรา คนนั้นคือพี่สาวไหมเรา นักเรียนได้เขียนคำศัพท์ไปก่อนแล้วครูจะรู้ว่าควรวาดภาพไหน นะ ไม่ยังไม่ดี ยังลบไม่ดี เดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวสอบท่องคำศัพท์ คำศัพท์เนี่ยค่ะ ก็เนี่ยบอกแล้วไปฝึกมา
ไม่มีใบ
เอาคืนนี้